สวัสดีครับผมหมากมากมีครับวันนี้มารีวิวสินค้านะครับผมตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กมือ สอง ของทางร้าน ไอ ที Electronics สอง นะผมเครื่องนี้นะครับผมเป็นเครื่องมือ สอง รุ่นจำนำนะครับผลของยี่ห้อ DELL Vostro สิบห้า นะครับตัวนี้ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ ห้า แปดสองห้าศูนย์ ยู นะครับผม หนึ่งจุดหก จิก ตัวการ์ดจอก็เป็นของ AMD Radeon อ่า AMD Radeon ห้าสองศูนย์ นะครับผมสองจิกนะครับผมแรมใส่ไว้แปดจิกฮาร์ดดิสก์สำหรับเก็บข้อมูลตัวนี้ พัน จิกหรือว่าหนึ่งเทราไบต์นะครับผมในตัวเครื่องก็จะมีกล้องเว็บแคมหน้าแบตเก็บไฟ ไวฟาย มีในตัวนะครับผมแล้วก็หน้าจอเป็น แอล อี ดี สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับผมอุปกรณ์แถมมีเมาส์มีแผ่นรองเมาส์นะครับผมแล้วก็มีสายชาร์จคู่ตัวเดิมๆให้นะครับผมนี่นะครับผมมาดู body หน้าจอกันก่อนนะครับผมตัวนี้ body หน้าจอนะครับผมเริ่มกันที่กางได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ body หน้าจอนะครับผมกางได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม โอเค body หน้าจอกางได้ประมาณนี้มาดูจอกันนะครับผมตัวนี้นะครับผมกล้องไมค์อยู่ด้านหน้านี่เลยนะครับผมหน้าจอเป็น แอล อี ดี สิบห้าจุดหก นิ้วใหญ่ๆใสๆแบบนี้นะครับผมกรอบจอเป็นพลาสติกท่อนล่างเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับผมตัวนี้คีย์บอร์ดนะครับผมคีย์บอร์ดมีชุดตัวเลขให้เวลาพิมพ์งานเอกสารสะดวกสบายนะครับผมสวิตช์ power ในการเปิดเครื่องนะอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มกลมๆนี่นะครับผมเวลาใครที่พิมพ์งานนะพิมพ์งานเอกสารหรือว่าต้องพิมพ์งานที่มีตัวเลขบ่อยๆนะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมสะดวกสบายเพราะว่ามีชุดตัวเลขแยกให้เราไม่ต้องมาพิมพ์ตัวเลขชุดตรงนี้นะครับผมมีชุดตัวเลขแยกตรงนี้ให้ touchpad เป็นแบบแผ่นใหญ่นะผมปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาอยู่ในแผ่นเดียวกันสีดำด้านแบบนี้นะครับผมลำโพงเสียงดังฟังชัดนะครับผมกล้องไมค์ก็โอเคนะครับผมสำหรับตัวเครื่องลง Windows สิบ หกสิบสี่ บิตพร้อมโปรแกรมพื้นฐานเรียบร้อยแล้วนะครับผมขออนุญาตปิดเครื่องสักครู่นะครับผม ปิดเครื่องกันหน่อยนะครับผม อ่าสั่ง shutdown ปิดเครื่องครับผมตัวนี้นะครับผมลง Windows สิบมาพร้อมโปรแกรมพื้นฐานนะครับผมโปรแกรม Word Excel PowerPoint นะครับผมสามารถ Connect Wi-Fi เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเล่นเฟซเล่นไลน์เปิดเพจเล่นหุ้นได้สบายๆเลยไปเปิดเพจเล่นหุ้นกันได้สบายๆนะครับผมท่องอินเทอร์เน็ตทำรายงานต่างๆได้ body ฝาหลังนี่สีดำแบบนี้สีดำด้านแบบนี้ ให้ดูเนื้องานแบบนี้นะครับผมเวลาเรามือรูปๆเนี่ยจะมีลักษณะการติดลายนิ้วมือนิดหน่อยนะครับผมก็ทำลายไว้ให้นิดหน่อยนะครับผม ผิวไม่ได้เป็นเรียบมันนะตัวนี้เป็นแบบมี มีความเป็นนั่นนิดหน่อยนะครับผมโอเคพอด้านข้างนะผมเรามาเริ่มกันที่ เอ ซี adapter นะตัวนี้นะครับผม เอ ซี adapter เสียบสายชาร์จที่รูนี้ได้เลยนะครับผมตามมาด้วยช่องเสียบสายแลนยังมีให้ตัวนี้เป็นช่องระบายอากาศนะครับผม วี จี เอ ตัวนี้นะครับผม D sub สิบห้า pin ต่อออกจอนอกพ่วงออกสองจอมอนิเตอร์โปรเจคเตอร์เครื่องฉายต่างๆนะผมต่อตัวนี้ได้เลยหรือว่าใครที่ต้องการต่อเข้ากับทีวีก็สามารถต่อผ่านพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับตัวนี้ก็ไปทั้งภาพและเสียงในเส้นเดียวกันตามมาด้วย ยู เอส บี นะครับสองช่องนะครับขออนุญาตดูหน่อย ตัวนี้เป็น ยู เอส บี นะครับผมมีรหัส เอส เอส นะครับผมตัวนี้เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ให้มาสองพอร์ตนะครับผมตัวนี้นะครับผม ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ให้มาสองพอร์ตด้านหน้านะครับผมประมาณนี้นะครับผมตรงนี้ก็คือลักษณะของช่องนะครับให้เสียงออกมานะลำโพงจะอยู่ตรงนี้นะครับให้เสียงออกมานะครับผมนี่ด้านหน้านะครับผมด้านข้างด้านนี้นะครับผมยังมี เอส ดี card ก็สำหรับเสียบ memory จากกล้องจากมือถือนะครับผมช่างภาพช่างรูปต่างๆช่างภาพช่างวิดีโอนะครับผมไปถ่าย รูปถ่ายวิดีโอมาสามารถถอด memory จากกล้องจากมือถือมาเสียบที่ memory ตัวนี้ได้เลยนะครับช่องเสียบ card reader ตัวนี้ตัดต่อวิดีโอตกแต่งรูปภาพกันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นแจ็คหูฟังและแจ็คไมค์นะต่อเข้าเครื่องเสียงลำโพงนอกได้เลยสบายๆนะครับผมแล้วก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มา หนึ่ง พอร์ตนะครับผม ดี วี ดี มีอยู่ด้านข้างนี่นะครับผมสามารถถอด ดี วี ดี ออกใส่ เอส เอส ดี ได้หรือว่าใส่เป็นฮาร์ดดิสก์ก็ได้นะผมตัวนี้นะถ้าใครไม่ได้ใช้แผ่นแล้วนะครับผมถอดออกได้เลยนะครับผมตัวนี้เป็น ตัวรูล็อกเครื่องนะครับผมนี่นะครับผมตามนี้นะครับผมใต้ท้องเครื่องประมาณนี้นะครับผมแบตก็สามารถถอดสไลด์ตัวนี้นะครับผมเลื่อนสไลด์ตัวนี้ถอดแบตได้นะตัวนี้ง่ายดีนะครับผมโอเคฝาหลังโลโก้ Dell เห็นชัดตะไกลเลยนะไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับผมขนาดพอดีพอดีนะครับผมตัวนี้นะครับผมราคานะครับผมตัวนี้ราคาหน้าร้านอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทใครสนใจจับจองเป็นเจ้าของก็สามารถเข้ามารอเปิด test เล่นดูได้ที่ร้าน ไอ ที Electronics สอง อยู่ติดกับร้านศูนย์จักรยานยนต์ยามาฮ่าฝั่งตรงข้ามธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาอุทัยธานีนะครับผมอยู่ห่างจากหอนาฬิกาประมาณ สองร้อย เมตรมาไม่ถูกโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า สาม สาม นะครับผมเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ส่ง location ขับรถมาจอดหน้าร้านหน้าบ้านได้เลยลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกทำให้ร้านช่วงนี้โควิดระบาดหนักน้ำมันก็แพงสามารถสั่งซื้อออนไลน์กันได้โอนเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเข้าบัญชีฟรีค่าจัดส่งไปเลยทั่วประเทศไม่ว่าจะอยู่ภูมิภาคไหนก็ฟรีค่าจัดส่งหรือลูกค้าที่ต้องการให้ส่งแบบ ซี โอ ดี เก็บเงินปลายทางนะครับผมขออนุญาตบวกเพิ่มห้าร้อยบาทลูกค้าโอนมัดจำมาก่อนห้าร้อยที่เหลืออีก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทไปรอรับเครื่องแล้วค่อยจ่ายเงินที่ร้านที่บ้านของท่านได้เลยระยะเวลาในการจัดส่งทั่วประเทศส่วนใหญ่อยู่ที่สองวันนะส่งช้าหน่อยก็จะเป็นสามวันส่งวันนี้พรุ่งนี้ปรืนนี้ถึงถ้าไวหน่อยก็จะเป็นสองวันส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงช้าหน่อยก็จะเป็นวันนี้พรุ่งนี้ปรืนนี้ถึงประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็จัดไปได้เลยใครที่ยังไม่เจอเครื่องดูใจสามารถเข้าไปเลือกชมได้นะครับผมในเพจหจกไอทีอิเล็กทรอนิกส์สองนะครับผมในเพจก็จะมีโน้ตบุ๊กอีกประมาณ ยี่สิบ กว่ารุ่นหรือว่าที่ Facebook ส่วนตัวของผมเป็น Facebook หมากมากมีนะครับผมเข้าไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะผมสำหรับใครที่ซื้อไปเรามีประกันร้านให้ สาม เดือนเต็มนะครับสำหรับ เครื่องทางจากทางร้านนะครับผมมีประกัน สาม เดือนเต็มสำหรับคลิปนี้เครื่องนี้ก็ขออนุญาตรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่การรีวิวเครื่องต่อไปเครื่องนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ